ไฮทุกคน ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เอ้ย กด subscribe อะไรล่ะ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ แล้วก็ฝากอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก่อนจะไปดูคลิปก็กดด้วยนะ ไปเลย โอเคทุกคนเราเปิดมาที่ คือเมื่อวานผมฟาร์มไปแล้วนะ แต่ว่า เออ คืออะไรอะเมื่อวานเราบอกผมมันหายหาฟู่อะไรอย่างเงี้ยคือรหัสผมหาย แต่มันยังสร้างชื่อได้ แต่ผมกลับเข้ามาแต่เวลมันหายหมดแล้วนะ โอเค งั้นเราก็จะเล่นใหม่หมดเลยเด้อ โอเคนะครับ โอเคมา ตอนนี้เราอยู่โหมด hard อันด่านสองนะ ด่านสองอย่างแรกเราน่าสืบไป เพราะตัวผมโคตรเกลือเลย นี่คือเซตที่ดีที่สุดในตัวผมแล้วนะเนี่ย อืม เหมือนผมจะอัพหนังสือไปนะ ขึ้นขั้นเขียวแล้วครับ ขั้นเขียวแล้ว เอาแล้วไม่อัพเลย เออ อัพแล้วนะครับ อัพปุ๊บ เอ่อ ขึ้นขั้นฟ้านะ ขั้นฟ้านะซื้อขั้นฟ้า ซื้อขั้นฟ้าเหมือนว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะ ไอหยอกเล่น มันก็จะเริ่มไม่ไหวเหมือนกันแหละ ขึ้นขั้นแดงแล้วนะครับ ใช่ปะแดงใช่ไหมแดงแดงเนาะแดงเนาะ เออทุกคนไอตัวหนังสืออะไรอ่ะ ไอด้านบนอ่ะ ที่มันเป็นชมพูฟ้าบนของหนังสือผมอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ใครรู้บอกผมด้วยนะ อ่า ต่อมาเออมันนัสบุอันนัสือนัสสืออะไรเหรอเฮ้ยนัสสือโอ้ผมอัพนัสสือขึ้นแค่นี้มันตีเป็นวงกว้างนะครับ คันสีอะไรอะทุกคน สีชมพูมั้ง <laughs> ซึ่งผมก็น่าจะยืนอันยืนนานนิดนึงนะ แต่เมื่อวานนี้ผมเออขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าเออผมรีบตัดต่อไปหน่อยอ่ะมันคลิปดองก็จริงแต่ว่าผมอัดอัดเสียงที่หลังไง มันก็เลยดูแปลกๆหน่อยนะ ขอโทษครับขอโทษนะ โอเคมาต่อเลยนะต่อเลย เอ่ออืม เหมือนว่านัสือขึ้นขั้นเหลืองนะครับ ตันยังอะตันแล้วเนาะ ตันแล้วผมก็เลยวางอีกสักตัวหนึ่ง อ่า แล้วก็อัพขั้นผมว่าออกไปนี่ ไม่รู้จะทำไง โอเคนะ แต่ผมน่าจะอัดประมาณให้ดูถึงเกมที่สามนะ แล้วผมจะไปฟาร์มต่อเกมสี่เกมห้าเนี่ย ผมจะไปฟาร์มหลังไมค์นะ ส่วนดาวสุดท้ายเดี๋ยว มาลงให้ตอนเย็นนะ ให้ดูไปพร้อมกันนะ โอ้ย มาต่อต่อต่อ ตอนนี้หนังสือผมหนังสือจุดสองนะ หนังสือตัวที่สองขั้นสีชมพูแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมว่าน่าจะค่อนข้างอันนี้แล้วนะ ตึงพอสมควรน่าขึ้นขั้นสีน้ำเงินนะครับ ต่อมาก็ อืม ขั้นสีน้ำเงินแล้ว แล้วเหมือนว่าจะมีตัวหนึ่งยังไม่ตายนะครับ เอ๊ะมันมีตัวโล่ด้วยเนาะ อ่า ต่อมา อ๋อ ผมเห็น รู้สึกผมยังไม่ตันอีกเหรอ โอ้ผมก็มีตันอยู่นะเอาตามมันออก ก็แล้วครับ เอ้ยสองตัวสองตัวนะตายไหมน่ะตายไหมน่ะตายไหมน่ะสองตัวที่หลุดอ่ะไอ้เกือบหลุดอ่ะ เออมันไม่น่ารอดแล้วนะครับ โอเคต่อมาผมก็จะวางตัวเอ่อสโล ในทีมตัวเดียวของผม โซโลของผมนี่มันแบบตึงจัดเลยนะทุกคน แบบ damage E damage E cooldown S เป็นไง โอ้ บวกผมแบบอืมโคตรตึง A บวกเอ A บวกอะไรล่ะ A ลบเป็นไง โซโลผมแต่กูไม่ได้ใช้หรอกมันกากเกิน นี่ซื้อผมก็แบกอยู่ แล้วก็มีตัวน้ำแข็งที่คอยสโลไว้ ผมด่าน ผมขอ spoil ไว้เลยนะว่าผมผ่านด่านสองนะครับ อืม แต่ผมก็ไม่ได้ตัดนานแล้วเนาะมันอาจจะแบบ คลิปสองคลิปที่ผม กลับมาทำเนี่ย สองสามคลิปแรกในรอบแปดเดือนเนี่ยผมว่าน่าจะแบบอืมมันน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่า เอ๊ะเมื่อไหร่จะ wave อ้าว wave สิบสี่แล้วนะครับสิบสี่แล้วสิบสี่แล้ว สิบสี่แล้วเรามีแค่นักสื่อตัวน้ำแข็งกับโซโลที่มายืนแอคเฉยๆครับอืม ผมไม่ไว้เลยนะ แล้วสื่อผมจะขึ้นเวล เวลอะไรวะเวลหกหรือเวลเจ็ดเนี่ยแหละตอน ไอเนี่ยสามนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมแพ้แล้วผม ผมว่าผมน่าจะต้อง มันแพ้ตัวสุดท้ายอ่ะเอาง่ายๆโอเคไหม มา อ้าวยังไม่เวฟสิบห้านะครับ นี่ตอนนี้กำลังวางอะไรนี่อ๋อวางตัวแช่แข็งสองนะครับ เฮ้ยคูเปอร์ เบาเสียงหน่อย โอเคเมื่อกี้ผมไปบอกให้น้องผมเบาเสียงนะ ก็ เสียงโทรศัพท์น้องผมอาจจะเข้านะครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเคโอเคมามาต่อกันเลย L สิบห้าแล้วไหนบอสเอ่ยบอสอยู่ไหน ตรงนี้ไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมอัพก่อนอัพอัพ โอ้ อัพนะครับอัพอ่าอ่ะ ยังไม่เห็นบอสเลยอยู่ไหนแล้วนั่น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  ตัวที่เดินนำนำสุดเลยนะครับนั่นบอส คูเปอร์ครับเบาเสียงหน่อยครับ โอเคนะครับมาต่อมา ตอนนี้น่าจะเจ็ดนาทีแล้วใช่ไหม โอเคเจ็ดนาทีของคลิปแล้วนะบอสผมว่าน่าจะตายเร็วๆนี่แหละครับเอาลูกมันแตกอ้าว โลกมันเพิ่งแตกแต่เลือดมันเต็มเปี่ยมเลยตอนนี้เออ my god แล้วตัวผมมัน damage ไม่ค่อยแรงกันเท่าไหร่เลย จะรอดไหมเนี่ยครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาขายหนังสือตัวนี้ออกแล้วแล้วขายสิเฮ้ยเฮ้ยขายเออขาย เฮ้ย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 เอาอีกตัวนึงกดกดกด up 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 รอ ดูตรงตัวนี้ เออ เออ เฮ้ย ดูบองเอาขายเลย นี่ slow อีกเอามาเอาก็ slow ไม่พอเฮ้ยทุกคนเอาไงดีอ่ะ เฮ้ยขายทุกตัวดิขายเลย ขาย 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 ไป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 วิ่ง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 มามาวางนักสือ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  อัพอัพอัพ มาวางวางวางตัวนึงไหมเออวางนักสือตัวนึงเนาะ น่าจะตายแล้วแหละครับอืม เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยโอเครอดอยู่นะครับ เอาเอา โอเคผมจะกดออกนะ โอเคมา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  เออ ไม่มีอะไรพูด คิดไม่ออก ทำไมโอเคนะครับอ่า หมดตัวเลยว้าวหมดเลยว้าวหมดเลยโอเคมาแล้ว หมดเล่นหมดยากที่สุด อืม สามเลย สาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เมื่อกี้หูคุณแตกกันเปล่า นะครับเมื่อกี้ใกล้ไมค์ไปหน่อย ไม่สิใกล้หูฟังไปหน่อยผมใช้หูฟังอัดนะ ไม่ เพราะว่าเออผมไม่รู้จะย้ายไหนก็ผมอัดโทรศัพท์เนาะ โอเคมา อ่าแม่ผมก็วางนัดสื่อ step เดิมเลย step เดิมเลยแล้วก็แพ้แบบ step เดิมเลยไม่ใช่ จริงผมแพ้แล้วแหละ แต่ตอนนี้น่าจะสิบนาทีแล้วนะครับแค่อัดเสียง ในชีวิตจริงก็ผ่านมานิดเดียวเองครับ สิบนาทีเหมือนกัน แต่กว่าจะตัดอะไรได้เนี่ยมันยากอยู่นะเฮ้ยไม่ได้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 ห้าม มันไม่ทันแล้วไงเออ เดี๋ยวผมว่า ลองลงมานะนี่ผมไม่แพ้นะครับหรือเปล่านะน่าจะแพ้มั้ง เมื่อกี้ผมจะเลื่อนไปนี่ขึ้นไปแต่มันไปเลื่อนขึ้นอันนั้นเฉยเลย โอเคบอสบอสบอสเฮ้ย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 วัยรุ่นวัยรุ่น นี่คือรอบที่สองที่ผมลงนะผมไปอัพนักสืบแล้วไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เป็นรอบแรกวะน่าจะรอบแรกนะ รอบสองป่าวะรอบสองอืม อ่ะตอนนี้เราเจอบอสแล้วนะ คือเมื่อกี้ผมเลยพูดเลยว่าเดี๋ยวเราจะตัดไปเจอบอสกันนะครับอ้าวมันมาแล้วอ่ะ ลืมพูดไม่ทันขอโทษครับมามามา มาต่อนะเฮ้ยเฮ้ยบอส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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกแป้งมันแปลกแป้งแปลกแปลก บอสเอ้ยบอสบอสเออเออมันเลือดเหลือครึ่งหลอดเนี่ยนะ นี่ผมไปอัพหนังสือมาแล้วนะ damage ประมาณไล่หนึ่งไล่หนึ่งเลย เป็นไงโคตรเยอะเลยใช่ไหมทุกคน ผมล้อเล่นอะเจอกับผีนะสิ อ่าเดี๋ยวหนังสือ อ่าขายหนังสือ เอาตัวนี้หมดอ่าตัวนี้หมดแล้วปุ๊บ ขายปั๊บเลยไปไปไปวิ่ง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 ตังมีหมื่นหนึ่งนะ ตีกลมๆอ่าวางหนังสือ up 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 นะครับแล้วก็วางหนังสืออีกตัวหนึ่ง อ้าวอัพไม่ได้ โอ้ ชนะนะผมว่าชนะชนะชนะครับชนะ อ่าแล้ว แล้วก็เออเฮ้ยไม่ตกเอ้ยหูฟังตก โอเคนะ เออน่าจะจบแล้วแหละครับ บ๊ายบายนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย